มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สารวัตรเอกพูดตรงๆ ไม่อ้อมค้อม หลังเจอ บอกไม่ได้เท่าขี้เล็บของจอนนี่ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ หลังจากที่สารวัตรเอกได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดผ่านทาง Facebook ระบุว่า ผมโพสต์ความจริงที่คนไม่รู้ควรได้รู้ ความเป็นธรรมที่ทุกคนควรจะได้รับ เจ้าหน้าที่รัฐทุจริตที่ต้องจัดการ สิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญที่ประชาชนต้องได้รับ และไม่เคยหากินกับยอดไลค์ของสื่อออนไลน์เลย แต่มีคนที่ผมไม่อยากรู้จักคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า ผมไม่ได้เท่าขี้เล็บของจอนนี่หรอก ผมคิดไม่ออกเลยว่าคอมเมนต์ที่ไม่เกี่ยวกับข้อความในโพสต์นี้มันผุดขึ้นมาได้ยังไง ก็อยากจะถามคนที่คอมเมนต์ว่า คุณยังไม่เคยได้เจอผมแม้แต่สักครั้งเลย แล้วคุณเอาอะไรมาวัดว่าผมแค่ไหน แค่ความรู้สึกจากความคิดสั้นๆของคุณ คงวัดคุณภาพชีวิตผมไม่ไหวหรอก ไปนอนพักสมองเถอะ อย่าพยายามมาสร้างความคิดเห็นที่มันบ่งชี้ว่าปัญญาอ่อนแบบนี้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ